พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มันมืดพอดีเลยปะเนี่ย
อืม
หรือมันมืดอยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมันจะบังคับมืดอยู่แล้วเว้ย
อ๋อ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
มาเดี๋ยวดี
Make the sacrifice
เกิดใกล้ด้วย
เกิดนี่
ไอ้พวกหินเสาหินเนี่ยมันไม่มีวันแตกนะหลบได้
โอเค เนี่ยบอสต้นไม้จริงด้วย เอ้ยไททันต้นไม้
ตี ตี damage ฟรีเร็ว
อัดคลิปหรือยังอัดคลิปหรือยัง อย่าลืมกดอัดนะ
อ่านแล้วอ่านแล้ว
ระวังกระทืบกระทืบแรงมาก
ไททันต้นไม้ไททันต้นไม้
โอ้ติดไฟ
ระวังลากระวังลาก
ธนูไฟเวง
ระวังลากระวังลาก
โอ้โอ้ลากเจ็บลากเจ็บ
ลากก็ตบแรงลากก็ตบแรง
เคลียร์แล้วเคลียร์ลากให้
ลากตบหินแตกเลยนะ
เคลียร์ลากให้
ลากออกมาอยู่ข้างนอกก็ได้อ้ำ
โอ้โห
อย่าไปแทงอย่างนั้นเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหาทางหลบก่อน
ลากลากออกมานอกโซนลากระวังโอ้โห
โอ้ใช้ได้
เฮ้ยมันมีตีระยะไกลแล้วเว้ยเพื่อน
นั่นน่ะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ท่ามันคุ้นๆนะเนี่ยท่านี้
ไอแฮปสี่นักพิมพ์ไทย
<laughs>
ไททันต้นไม้ว่ะ เบิร์นเผามัน
โอ้
นี่มันเหล่าเอ็น
อ๋อ
ใน The Lord of the Ring
เปิดเพลงไททันไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เอ็นใช่
หายละ
เอาดันติดอีกเออเก่งหลบ Dark Souls สไตล์
ยิงหัวได้ damage
อ้าวไม่ได้ครับธนูมาเหรอ
ยิงหัวได้ damage ขึ้นไหม
ไม่
มันมีจุดอ่อนตรงหน้าอกไหม
อ๋อ
ช่วยได้เหรอ
เดี๋ยวต้องการ
ลองดูดิ
เพิ่มเลือด
เพราะที่เมื่อวานไม่ช่วยอะไรเลยนะ
เนี่ยกูอยู่กลางวงเลย
เออ
30 damage นะหน้าอกอะ
ไม่กูชาร์จเต็มก็30เหมือนกัน
อ่อนของฉัน
โอ้
อยู่ตรงที่หัวใจ
สวิตจี้
ดูเลือดกูดิอยากสวิตช์เหมือนกันนะแต่ดูเลือดกูไม่อำนวยเลยเพื่อน
โอ้ยกระทืบพัง
ทำไมเลือดกูไม่ขึ้นแล้วอ่ะกด
กระทืบพัง
อย่าลากไปทางนั้น
อันติไหม มีใครกดอันติยังเนี่ย
ยัง
เออว่ะกดแม่งบับอยู่ใกล้อยู่ใกล้นั่นแหละสวย
ปล่ อยพลังขึ้นเต่า
แต่พีไม่ได้พีไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่กูบัฟให้พีก็ได้ปะ
กูมีโล่กูมีโล่ไม่เป็นไร
ปล่อยพลังขึ้นเต่า
บล็อกก่อนบล็อก โอ้โหโล่แตก
อ๋อ
กาดแตกเลย โอ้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 
ท่ามันคุ้นๆอย่างเงี้ยท่าปล่อยพลัง
กูจะตายนะเพื่อน
ไม่ใช่เรื่องดี
ก็คลาสสิกแหละ
ไม่ใช่เรื่องดีที่ยืนรับ
เออเกือบโดนเกือบโดน
ยืนบล็อกทุกดอกไม่ใช่เรื่องดี
เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ต้องมีคนไปล่อตีนี่ใกล้วะ
ไอ้ที่มันปล่อยตรงนิ้วอ่ะอันนั้นอ่ะเบาเว้ยแต่หนวดอะตบแรง
อืม มันเสกมาเยอะว่ะต้องเคลียร์ก่อนนะ
หนวดก็ย้ายไปอีกด้านหนึงก็ได้ถ้าจะใครธรรมดาธรรมดา
ไม่มีจับเวลาเนาะ
ไม่มีไม่มีเมื่อวานไฟไป10
ไม่
นาทีเลย
เยอะไปละเยอะไปละ
ต้องควักธนูมายิงด้วยแล้วแม่ง
เข้าใจเลยทำไมต้องเตรียมมา 200 ดอก
เรียกกูไม่มีธนู
แต่เมื่อวาน100 ดอกก็เอาอยู่นะ
ระวังก็ตี
อือ
ไม่ดิ200 <laughs> ลืมไปต้องเอาอีกรอบหนึ่ง ไอพีเอามาให้
เฮ้ยไล่กูแล้ว
ไม้วาร์ป
ระวัง
ไม้พังเลย
บอสวาร์ป
มันรวมแบบ ให้มันอยู่ในเฟรมกันหน่อยดิ จะได้เอาไปทำปก
เอาเราเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเหรอ
ไปเลยโคลัสกูรวมไม่ได้
เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาจากในวิดีโอโอ้ย
อ๋อ
โอ้กาดจะแตกเชี่ยตัวบูทเล็กมาไล่กู ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปคัดเอาโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหลังโดนหลังหลังเข้าหลังเข้า
ระวังระวัง ระวังบูทระวังบูท โอเคเคลียร์ลูกน้องไว้
อ๋อ
โอ้ ฟันเยอะไม่ได้จะไม่เหลือ stamina ไว้บล็อก
ใช่
เชี่ยจะไม่เหลือ stamina กิ้งหนีด้วย
คือหน้าหมดนี่คือหัวแบะเลยนะ
เออ
ก็ ไอออกมาเดินเสาด้วยเอ้ยจุกเสากับกูทำไมอย่าเลียนแบบ อ้าว
ระวังไกลระวังไกล
ติดหัวเพื่อน
I feel cold
เออมันฟิลโคได้ยังไงไฟขนาดนี้
ติดน้ำไงเพื่อน
น้ำน้ำ อันเราอยู่ป่าดิบชื้น มันก็จะนี่หน่อย
เฮ้ยมันไปหาใครวะน่ะ
สู้รอบกองไฟ อยู่กู จะตายแล้วเพื่อน ตายแล้วเพื่อน โอ้โห
อ้าวธนูพัง
เซจะจิ้มว่ะเซจะจิ้มโอ้โอ้
เออ
อืออือ
stamina หมด
อือ
ได้รัวรัวได้รัวรัว
เอ
เออ
เอ
อ
ได้รัวรัวได้รัวรัว
อเอลเดอร์
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เทวาดีฟีด
จะตายท่านี้เลยเหรอ
ถ้าตายมันเชี่ย
อุ้ยถ่ายไม่ทันระเบิดพอดี
อืมถ้ากองตูด
ระเบิดพอดี ได้อะไรมา เอามาทัด
กุญแจเอาไปดูเอาไปดูเอาไปดู
เอามาทัดหน่อย โยนไปไหนวะน่ะ
อยู่ในไฟนั่นน่ะ
ดูเขาโคไฟ
โอเคนั่งบอนไฟ
อันนั้นมันหัว เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่
ฝากด้วย
ฝากด้วยเลยครับ
<laughs> ฝากด้วย
สรุปไอ้บอสตัวที่สามเปิดยังอ่ะ
Bonfire
ยัง
ต้องไปแขวนก่อน
ต้องไปหาดันแถวนี้ละมั้ง
ต้องแขวนก่อนเปล่า
ปลดยังไงยังไม่รู้เลยเหมือนกัน
เออเนาะ ไปแขวนมันยังอ่ะ
ต้องแขวนก่อนต้องแขวนก่อน
เออต้องไปเขียน ยังไม่แขวน
ยังไม่ได้แขวน
เพราะว่าคราวที่แล้วมันแขวนแล้วมันอีกามันจะบอกจุดต่อไปอ่ะ
โอเค
เออใช
งั้นวับ่ กลับบ้านเลย
แขวนแล้วนะ
เออแขวนเลย
แขวนเลย
เอ
Faster Wood Cutting
ได้อะไรวะ ไอ้ย่ายอดนักตัดวะ บัฟมันน่าจะไม่ได้ใส่กันว่าอยู่